ก็คลิปนี้ขออนุญาต เลือกฝั่งแบบชัดเจนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าทน กระแสดราม่าไม่ไหวแล้วหลายๆคนถามเยอะด้วยว่าผมมาอยู่ฝั่งไหนใช่ไหมครับ ก็ คุณอย่าคิดว่า คุณมีพวกพ้องเยอะนะครับมีพวกเยอะมีคนข้างหลังดีนะครับเพราะว่าต่างคนต่างมีดีเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมอะบินเดี่ยวมาตลอดนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าผมยกหูอะ ผมก็พอมีพวกบ้างนะครับพอมีพวกบ้างแค่ผมไม่เคยเอามาใช้เท่านั้นเองนะครับมันหมดยุคไปแล้วหมดยุคหมดสมัยไปแล้วนะครับก็ หลายคนตั้งประเด็นมาเยอะตั้งประเด็นไปเยอะแล้วก็ถามมาเยอะว่า สรุปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยู่ฝั่งไหนไม่ต้องแบบเอาคนกลางมาพูดนะคนกลางเดี๋ยวมีประเด็นอีกนะครับไม่อยากเป็นแล้วคนกลางก็ วันนี้ตอบแบบ ชัดเจนเลยแล้วกันนะครับว่าผมอ่ะอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งธนจ้ะใช่ฝั่งธนอยู่ตรงข้ามแยกเก้าพี่ในซอยเพชรเกษม4ใช่ฝั่งธนค่ะ มึงยืนทำอะไรเนี่ย ฮะ
อะไรโหเขาตึ
เลิกตึงได้แล้ว
งกันอยู่
ตึงอะไรเลิกตึงในโลกอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะใช่ค่ะฝั่งธนค่ะ
อ๋อ
ใช่ ซอยเพชรเกษม4ค่ะ
ฝั่งธน ผมก็ต้องอยู่ฝั่งธนเลยพี่อาจารย์ผมไปอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ผมไปเก็บผ้าก่อนนะโอเค